7 เกร็ดความรู้ที่น่าสนใจเกี่ยวกับสัตว์โลก ในโลกของเรานั้นมีสัตว์อยู่เป็นจำนวนมาก แต่ทว่ามีสัตว์บางชนิดที่มีพฤติกรรมสุดโต่งจนคาดไม่ถึง ซึ่งถ้าคุณครูที่สอนชีววิทยานำพฤติกรรมของเหล่าสัตว์พวกนี้มาสอนในห้องเรียนแล้วก็ คาบเรียนคงจะสนุกขึ้นจนไม่อยากโดดเรียนเลยทีเดียว และนี่คือ 7 เกร็ดความรู้ที่น่าสนใจเกี่ยวกับสัตว์โลกที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลย เหยี่ยวนกกระจอกใหญ่เผาหญ้าเพื่อล่อให้หนูออกมาจากรู เชื่อหรือไม่ว่านกบางชนิดอาจเป็นต้นเหตุของไฟป่าในประเทศออสเตรเลีย นักสัตววิทยาได้เป็นพยานพบเห็นว่าเหยี่ยวนกกระจอกใหญ่และนกที่เป็นนักล่าอื่นๆ ได้ใช้กรงเล็บของมันถือกิ่งไม้ที่ติดไฟและโยนลงไปที่หญ้าแห้งเพื่อให้ติดไฟและเพื่อไล่ให้เหยื่อหนีออกมาจากที่ซ่อน 2. กบแช่แข็งตัวเอง มีสัตว์หลายชนิดไม่ว่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตในทะเลหรือแมลงที่สามารถอดทนต่อสภาวะแช่แข็งได้ แต่มีเพียงไม่กี่ชนิดที่สามารถทำได้มากกว่านั้น อย่างเช่น เจ้ากบไม้ ในช่วงฤดูหนาวที่มีอุณหภูมิหนาวจัด พวกมันสามารถอยู่รอดได้นานหลายสัปดาห์จากการถูกแช่แข็ง นอกจากนั้น กบไม้สามารถหยุดหายใจได้นานหลายวันจนถึงสัปดาห์อีกด้วย 3. ปลาที่สร้างรังเป็นรูปทรงเรขาคณิต รูปเรขาคณิตที่มีเต็มพื้นที่มหาสมุทรแปซิฟิกนั้นมาจากปลาปักเป้าพันธุ์ไวท์สปอต ลวดลายอันสวยงามนี้มีไว้เพื่อสะสมอนุภาคของทรายที่ละเอียดจากกระแสน้ำ ช่วยให้มันอยู่รอดได้ในสภาพแวดล้อมในมหาสมุทร 4. ลายขาวดำของม้าลายไม่ได้มีไว้เพื่อพรางตัว นักวิทยาศาสตร์พบว่าลวดลายขาวดำของม้าลายนั้นไม่ได้มีไว้เพื่อพรางตัว แต่จริงๆแล้วมันเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการไล่แมลงวันเซซีและตัวเหลือบ ลวดลายบนตัวของม้าลายนั้นไม่ได้ดึงดูดแมลงเพราะว่าคลื่นแสงที่ตกกระทบของผิวมันนั่นเอง 5. ฉลามยักษ์ที่ไม่กัด ฉลามบาสกิน หรือฉลามอาบแดด ถือเป็นปลาฉลามที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับสองรองจากฉลามวาฬ แต่ถึงมันจะตัวใหญ่และมีปากที่กว้างจนสามารถกลืนคุณได้ทั้งตัว แต่มันถูกจัดว่าเป็นฉลามที่ไม่เป็นอันตรายต่อมนุษย์ เพราะมันมักจะกินแต่แพลงก์ตอนเท่านั้น 6. ลายนิ้วมือของหมีโคอาล่านั้นแทบจะเหมือนลายนิ้วมือของมนุษย์เลย นักวิจัยชาวออสเตรเลียได้พบว่าหมีโคอาล่านั้นมีลายนิ้วมือเหมือนกับมนุษย์ ซึ่งลายนิ้วมือของมันเหมือนกันมากจนทำให้ผู้เชี่ยวชาญแทบจะบอกความแตกต่างไม่ได้เลยทีเดียว ลายนิ้วมือของหมีโคอาล่าคือทางซ้าย ลายนิ้วมือของมนุษย์คือทางขวา 7. มังกรโคโมโดนั้นอ่อนแอมากๆ ถึงแม้ว่าหน้าตาของมันจะดูน่ากลัวและเป็นกิ้งก่าที่ใหญ่ที่สุดในโลก แต่ความจริงแล้วมันกัดเบายิ่งกว่าแมวในบ้านเสียอีก ถ้ามันกัดแรงเกินไปอาจจะสร้างความเสียหายให้กับขากรรไกรหรือกะโหลกของมันนั่นเอง แต่อย่างไรก็ตาม มันก็ยังเป็นสัตว์ที่อันตราย เนื่องจากน้ำลายที่มีเชื้อโรคหลายชนิดจนเป็นพิษร้ายแรงของมัน